ไม่ออกกำลังกายทานโปรตีนได้ไหมคะ ทานโปรตีนได้เหมือนเดิมค่ะทุกคน วันนี้เอ็กไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ เอ็กก็จะทานโปรตีนเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าโปรตีนนะคะจะช่วยบำรุงซ่อมแซมร่างกายในส่วนที่สึกหรอ บำรุงบำรุงเซลล์ซ่อมแซมเซลล์ของเรานะคะ ให้เซลล์ของเราให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็รักษามวลกล้ามเนื้อไว้เหมือนเดิมค่ะ ทานเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน แต่วันนี้เอ็กจะทานสามแคปค่ะ เอสามแคปนะคะพัสามแคปเลยค่ะ สร้างกล้ามเนื้อนะคะรักอ๋อไม่ใช่สร้างรักษากล้ามเนื้อค่ะทุกคนรักษากล้ามเนื้อรักษามวลกล้ามเนื้อของเราบำรุงสุขภาพร่างกายของเราไปเหมือนเดิมค่ะ
Put your hand in mine, and everything's alright, yeah. Top is down and
รักตัวเองรักสุขภาพนะคะ ดูแลร่างกายให้แข็งแรงค่ะ
I can feel it, laughing loud with the music and wind blowing. Can you hear it? I can hear it. Yeah, we're on fire. 'Cause our love burns brighter on these summer roads.